สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ I SEE U พบกับผมชิน ชินวิทย์สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับผู้ที่มีความรู้ความสามารถ จนได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นครับ และเป็นศิษย์เก่าจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นี่เองครับผม วันนี้เราไปรับฟังเรื่องราวดีๆ และประสบการณ์ดีๆจากพี่เขากันเลยครับ เชิญเลยครับ ขณะนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับพี่ปิ่นหทัยเตชะรัตนพงศ์นะครับ หรือพี่นุ่นครับ สวัสดีครับ พี่นุ่นนี่เป็นศิษย์เก่าพระจอมเกล้าลาดกระบังใช่ไหมครับ พี่นุ่นศึกษาจบจากคณะอะไรครับผม
ค่ะจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะสาขาวิชาวิศวกรรมสารสนเทศค่ะ
อ่าครับผม แล้วพี่นุ่นเนี่ยได้ทุนการศึกษาไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย พี่นุ่นไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยอะไร และคณะอะไรครับ
ค่ะที่ได้ทุนไปตอนนั้นศึกษามหาวิทยาลัยริตสึเมกังนะคะ
ขึ้นเมกา
ริตสึเมกังสาขาวิชา IT Management ค่ะ
IT Management
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วพี่นุ่นเนี่ยได้รับทุนการศึกษาอะไรถึงได้ไปเรียนที่นั่นครับ
ตอนที่สอบเป็นทุนมงบูโชนะคะหรือที่เรียกกันว่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะเป็นทุนให้เปล่าค่ะคือทุนนี้ดีมากคือให้เราโดยที่เราเรียนจบแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้คืน
มูโช อ๋อ เขาให้เป็นจำนวนเงินมาเลยใช่ไหมครับ
ก็คือเขาจะให้ทุกเดือนเลยอะค่ะแล้วก็คือค่าเหมือนกับว่าค่าเรียนถ้าเราเรียนทั้งหมดเนี่ยเขาจะออกให้หมดเลย
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วตอนที่พี่นุ่นทราบแล้วว่าแบบได้ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยพี่นุ่นมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ค่ะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างพี่ก็จะเตรียมอยู่สองเรื่องนะคะหลักๆเลย
ครับผมหลักๆเลย
เรื่องแรกก็คือเรื่องภาษา
ภาษา
คือจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องภาษาอังกฤษมากก็จริงแต่ในเมื่อตัวพี่เองตอนนั้นยังไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะคะพี่ก็จะเน้นเรื่องภาษาอังกฤษก่อน
อ๋อครับผม
คือจริงๆถ้าน้องคนไหนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นแล้วถือว่าเป็น plus มากๆเลยเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเขาก็จะ อย่างที่บอกอะค่ะคือเราถ้าเราไม่ได้ภาษาอะไรเลยเราไปต่างประเทศก็ลำบากทีนี้อย่างที่สองที่พี่เตรียมก็คือเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรม
อืมครับผม ครับ
คือเราอะก็ต้องศึกษาก่อนว่าคนญี่ปุ่นนะเป็นคนแบบไหนไม่ใช่เราไปทำอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยมันก็เนอะ
อ่าครับใช่
ค่ะ
แล้วพี่การเตรียมตัวเรื่องวัฒนธรรมนี้พี่นุ่นเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงใช่ไหมคะพี่ก็เปิดหนังสือก่อนเลยค่ะ
อ่าฮะ
นี่เลยค่ะลาดกระบังมีห้องสมุดไว้เพื่ออะไรนะคะ
อ๋อ
ไม่อะไรคะพี่ค้นทุกเล่มเลยค่ะที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยจะซีเรียสเรื่องมารยาทเรื่องเวลา
แล้วเป็นไงอ๋อเชิงมารยาท ครับ
เรื่องคำสัญญาอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วในเมื่อแบบตอนเนี้ยเราได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอไปถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพี่นุ่นมีการปรับตัวยังไงบ้าง
ปรับตัวใช่ไหมคะ
ปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่ประเทศญี่ปุ่นที่กับมหาวิทยาลัยกับเพื่อนๆยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนไปถึงเนี่ยก็คือเราจะไม่คลุกอยู่แต่ในห้องวิจัยอย่างเดียว
อืมครับผม
เราจะออกมาข้างนอกนะคะพี่จะเป็นคนแบบทำกิจกรรมค่ะ
ครับ
คือนิดๆหน่อยก็พอไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเสียการเรียนเออแล้วก็ออกมาอย่างเช่นตอนนั้นพี่มี
<chuckles>
พี่ชอบเล่นดนตรี
ครับ
พี่ก็จะไปเข้าชุมนุมดนตรีของเขาแล้วก็ชอบเล่นกีฬาด้วยพี่ก็จะไปเข้าชุมนุมแบดมินตันของเขาซึ่งไอชุมนุมพวกเนี้ยมันสนุกมากเลยค่ะคือคนญี่ปุ่นเขาก็จะแบบไม่ซีเรียสเรื่องเชื้อชาติอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับ
เราเรียนภาษาเขาไปด้วยแล้วเราก็แบบค่อยๆคุยกับเขาเราเอาดนตรีหรือกีฬาตรงเนี้ยเป็นสื่อ แล้วเราก็จะสนุกกับการเล่นมากแล้วเขาก็จะแบบ
อ๋อ
happy กับเราใช่เราก็ได้เพื่อนด้วยค่ะ
มัน happy กับเขาอ๋อครับผมโอ้ดีมากเลยอยากจะให้พี่นุ่นเนี่ยช่วยเล่าถึงบรรยากาศในขณะที่ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ใช่ บรรยากาศนะคะบรรยากาศที่เรียนที่ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะซีเรียสกว่าที่ประเทศไทยนะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย fix เรื่องเวลาคำสัญญาที่บอกเมื่อกี้นะคะ
อาครับผม
คืออาจารย์เนี่ยทุกอาทิตย์เขาจะมีนัด meeting เวลางานถึงไหนแล้วเขาจะถามเพราะฉะนั้นเราต้องทำตามที่เขากำหนดไว้อะค่ะว่าเขาให้เราทำถึงกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราสัญญาว่าเราจะทำกี่เปอร์เซ็นต์เราต้องทำให้ได้ถึงตรงนั้นถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรอย่างน้อยขอให้บอกอาจารย์ต้องมีการรายงานอยู่เรื่อยๆ
ครับ ครับผม
ซึ่งอย่างเงี้ยมันดีอย่างคือมันเป็นการที่ทำให้เรามีระเบียบจัดการชีวิตได้ด้วยตนเองอะค่ะ
อืม ครับผม
ซึ่งอย่างเงี้ยเป็นข้อดีของคนญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ
ครับผมอืม แล้วสังคมที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับผม
สังคมประเทศญี่ปุ่นเหรอคะก็อย่างที่พูดเมื่อกี้นะคะ fix เรื่องเวลาอะไรเงี้ยจะซีเรียสนิดนึงเพราะฉะนั้นพี่ว่าคนไทยเราเนี่ยนะเวลาไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย จะได้เห็นถึงความแตกต่างเลยคือคนญี่ปุ่นจะเครียดเราจะพูดก่อนเลยว่าคนญี่ปุ่นเครียด แต่ไอในความเครียดนั้นนะมันทำให้เขาเป็นคนมีระเบียบแบบแผนทำอะไรเป๊ะๆๆแล้วก็ perfect อะค่ะออกมาค่อนข้างจะ perfect
อ๋อครับ
แต่ว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็เอานิสัยคนไทยเข้าไปนิดนึงคือเราเป็นคนมองโลกในแง่ดี happy happy หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งถ้างานเราออกมาเงี้ยเราเครียดแบบเขาเราทำให้
ครับ
perfect แต่สมมติว่าเราทำอะไรผิดพลาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยคอยคิดแบบคนไทยคือเราทำผิดพลาดเราเฮ้ยเราสู้ต่อไปนะอย่าท้ออะไรประมาณเนี้ยพี่ว่าจะเป็นอะไรที่การผสมผสานที่ลงตัวมากอะไรเงี้ยอย่าสุดโต่งไปทางด้านใดด้านหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
สู้ อา ครับผม อ๋อ ครับผมโอ้เป็นการใช้ชีวิตที่สุดยอดมากเลยครับแล้วช่วงแรกๆเนี่ยหรือช่วงที่ใช้ชีวิตเข้าไปเนี่ยมีผลกระทบอะไรต่อพี่ไหมครับ
ตอนใหม่ๆใช่ไหมคะมีมากค่ะเพราะว่าพี่ตอนนั้นภาษาค่ะพี่ไปแบบภาษายังไม่ได้แต่ว่าคือพี่ได้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแต่อย่างที่บอกคนญี่ปุ่นยังไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษมากเพราะฉะนั้นเราไปอยู่ที่นู่นอ่ะเราก็ควรจะ
ครับผม
ควรจะเรียนหนักอะค่ะเราต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงอะไรอย่างนี้
ครับ อยากจะให้พี่นุ่นนะครับได้ช่วยเล่าถึงประสบการณ์ในการหางานที่ประเทศญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็คือคนญี่ปุ่นนะคะเวลาจะหางานก็คือเขาจะไม่เรียนจบแล้วหาเลยไม่เหมือนคนไทยคนไทยเราก็จะเรียนจบปุ๊บเราก็จะเขียนใบสมัครใช่ไหมคะอาจจะไปตาม
ครับผม
job fair หรือว่า
ครับ
ไปตามบริษัทนั้นๆเขียนใบสมัครแล้วยื่นเรซูเม่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะ เตรียมตัวหางานก่อนที่จะเรียนจบซึ่งการหางานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียส
ครับผม
ต้องมี pattern ทุกอย่างเลย
ครับ
อย่างต้องใส่สูทเรียบร้อยคือเขาจะ
ครับ
ต้องมี manner ของเขาอะ
อ๋อครับ
ตัดผมยังไง
ครับ
แล้วก็เดินยังไงพูดยังไงมีคำสุภาพต้องใช้ยังไงถือกระเป๋าตาม
ครับผม ครับ
pattern เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ที่ปกติเลยอ่ะมันจะมีอย่างครั้งแรกสุดเลยนะคะที่พองานจะเริ่มถึงเทศกาลหางานเนี่ยเขาจะเรียกช่วงเทศกาลหางานเนี่ย
อ๋อ ช่วงเดือนไหนครับผม
มันจะมีสองรอบนะคะ1 ปีก็คือเดือนเมษายน
ครับผม
กับเดือนประมาณช่วงเดือนตุลา
ครับ
ค่ะเมษากับตุลามีสองรอบ แรกสุดเลยเนี่ยบริษัทก็จะมาเซสึเมไกภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกเซสึเมไก
เอสเมกา
ค่ะแปลว่าการแนะนำบริษัท
ครับผม
คืออยู่ดีเราจะเดินเข้าไปที่บริษัทแล้วไปยื่นเรซูเม่ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์คือเราต้องไปตามอีเวนต์นั้นๆนะคะไอเซสึเมไกที่ว่าเนี่ยเขาจะไปจัดอาจจะเป็นโตเกียวโดมนะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีหลายบริษัทมากเลยเข้าไปจัดแล้วเราก็เดินเข้าไปในงานลงทะเบียน
ครับ
เราก็ทำการ ได้รับเอกสารมาแล้วก็ไปฟัง
อะฮะ
ทีละบูธทีละบูธนะ
อ๋อ
ไปฟังค่อยๆฟังไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่จำเป็นต้องฟังให้ครบ100บริษัทในนั้นก็ได้เอาที่เราสนใจเนาะเลือกมาครั้งที่หนึ่งเนี่ยเหมือนจะเป็นอีเวนต์รวมใช่ไหมพอเราจบเซซึเมไกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราจะให้อีเมลของพวกบริษัทนี้ไป
อะฮะ <chuckles> ครับ อ๋อคือทิ้งไว้ให้เขาติดต่อเรากลับมา
ทิ้งไว้ให้เขาใช่แล้วก็ลงทะเบียนให้เขาเขาจะติดต่อกลับมาโดยการบอกว่าเซซึเมไกครั้งที่สองมาแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งจะไปจัดแยกนะอาจจะไปจัดที่ใกล้ๆบริษัทเขาหรืออาจจะไปจัดที่อื่นคือไปแยกเดี่ยวแล้วไม่ใช่อีเวนต์รวมเราก็ไปตามบริษัทเขาอะค่ะที่เราอยากจะเข้ามันก็เหมือนเริ่มตัดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม อืม ครับผม
ทีนี้พอเราเข้าครั้งที่สองเสร็จเรายังสนใจอยู่